สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งทางเข้าบ้านค่ะพี่น้อง สองข้างทางก็สิงามไปด้วยดอกทองอุไรค่ะพี่น้อง คลิปนี้ลูกชายถ่ายมาให้เด้อจ้าพี่น้อง บอกให้แม่เบิ่งว่าแม่บ่ได้กลับบ้านจักเทื่อค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ชาวบ้านเพิ่นร่วมมือร่วมใจกันปลูกไว้ค่ะ ช่วงพัฒนาเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กำลังออกดอก กำลังจักหน่อยก็สิเหลืองอร่ามทั้งสองข้างทางค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ฝนฟ้าก็มืดมัวค่ะพี่น้อง ข้าวสองข้างทางก็งาม บรรยากาศบ้านเฮาค่ะ เห็นแล้วก็คิดฮอดบ้าน อยากกลับไปเด้ อยากไปหาไปชมความงามของธรรมชาติล้วนๆค่ะพี่น้อง มื้อใดหนูได้กลับได้ไปหนูสิถ่ายให้มาให้เบิ่งค่ะ คลิปอาจจะสั้นแหน่เด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าลูกชายถ่ายมาค่ะ เด็กน้อยค่ะ เพิ่นอยากให้แม่เห็นค่ะ ทองอุไรสองข้างทางค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ให้เบิ่งเนาะค่ะ ทางเข้าบ้าน เห็นแค่นี้ก็มีแฮงใจละค่ะ วิถีคนไกลบ้านค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่จ้า สวัสดีค่ะ